สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนียมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรื่องของการเตรียมพร้อมการเปิดตาดอกเหมือนเดิมนะครับ ก็แน่นอนเรื่องของการทำดอกเนี่ยเป็นอะไรที่พูดไม่จบไม่สิ้นนะครับ มีอะไรที่ต้องอัปเดตอยู่ตลอดเลยนะครับ วันนี้เนื้อหาหลักๆที่เราจะคุยกันนะครับหนึ่งก็คือ อ่าเราจะลงสารนะครับในกรณีที่ลงสารเนาะ ส่วนที่ส่วนที่ไม่ลงสารเนี่ยผมแยกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือการลงสารเนี่ย มันก็จะเกิดคำถามว่าเราลงสารตอนไหน นะครับ สะสมอาหารกับลงสารเนี่ยเอาอันไหนก่อนดีนะครับ จะลงสารก่อนจะสมสะสมอาหารก่อนนะครับ เอาแบบว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันให้เทคนิคไปนะครับ ก็ไปปรับใช้ที่สวนท่านดูนะครับ เทคนิคทั้งหมดที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือทำอยู่ที่สวนนะครับ ส่วนท่านไปฟังของสวนอื่นมานะก็ลองเก็บมา รวบรวมข้อมูลไว้แล้วก็มาประยุกต์ใช้ที่สวนของเรานะครับ สภาพอากาศเป็นยังไงดินเป็นยังไงต้นเป็นยังไงนะครับ อ่ะเริ่มต้นที่ของการ ลงสารนะครับ ลงสารเนี่ย ก็ตามที่ทุกท่านได้ยินมาเลยว่าลงสารเนี่ยเป็นใบเพสลาดนะครับ ใบเพสลาดติดแก่ ก็คือกลางหมดทุกใบแล้วนะครับ รอแค่แก่ตัว เราก็จะลงสารกันในตอนนั้นนะครับ ทีเนี้ยก็จะมีเรื่องของการสะสมอาหาร เราจะสะสมอาหารหลังที่เราลงสาร หรือว่าเราจะสะสมอาหารก่อน หรือจะสะสมอาหารตอนไหนนะครับ การสะสมอาหารก็อย่างที่เราพูดกันเลยก็คือ ฉีดปุ๋ยทั้งทางดินและทางใบ นะครับไนโตรเจนน้อยนะครับ ก็คือตัวหน้าต่ำกลางหลังสูง อย่างเช่น ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ นะครับ สูตรที่ผมใช้อยู่ที่สวนก็สูตรนี้เลยนะครับ ใครที่จะตามก็ใช้สูตรนี้นะครับ ในการฉีดสะสมอาหารเนี่ย เราสามารถฉีดก่อนที่เราจะลงสารได้ คือเมื่อเราสะสมอาหารเนี่ยเราฉีดปุ๋ยตัวไนโตรเจนต่ำเนี่ยนะครับหนึ่งเลยก็คือผลที่ออกมา ผลที่ตามมา ใบเนี่ยก็จะออกน้อยนะครับ ใบมีขนาดเล็กลง เพราะว่าเรากดไนโตรเจนลง ช่วงที่เป็นใบดับ เราก็ต้องดูว่าใบชุดถัด มาใบชุดก่อนอะนะครับ ใบชุดแรกอะ เรามันดีมันดีมากไหมนะครับ มันดีแบบมันออกมาพอต้นไหม ถ้าเกิดมันออกมาพอต้นแล้วเราไม่ต้องการใบชุดสุดท้ายให้มันเวอร์วังอลังการมาก เราก็สามารถที่จะสะสมได้เลยนะครับ สะสมฉีดตอนที่มันเป็นใบดาบได้เลยใบชุดสุดท้ายที่ออกมา มันก็ออกมาเป็นใบเล็กๆนะครับ ใบเล็กๆอาจจะได้น้อยๆใบอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใบเก่าเราไม่ดีเนี่ย ใบชุดอ่าชุดก่อนเนี่ยไม่ดี ใบชุดที่หนึ่งเนี่ยไม่ดี เราก็รอหน่อยนะครับ รอหน่อยอ่าแต่ทางดินเราหว่านไปแล้วนะ ทางดินกว่ามันจะขึ้นต้นเรานึกออกไหมครับ ทางดินเนี่ยเราหว่านไปแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เนี่ยเราหว่านไปตอนที่มันเป็นใบตัน อยู่แล้วนะครับ ใบชุดที่หนึ่งตันอยู่แล้ว กว่ามันจะขึ้นต้นนะครับ กว่าวิ่งขึ้นต้นกว่ามันจะทำงาน มันไม่เหมือนกับปุ๋ยทั้งใบ ปุ๋ยทั้งใบเนี่ยเราฉีดไปแล้วเนี่ยมันก็ทำงานเลยนะครับ มันก็ส่งผลต่อใบเลย อ่าถ้าเกิดใบเรามันไม่ดีอ่ะ ฐานใบชุดที่หนึ่งอ่ะ มันน้อย มันโดนเพี้ยกิน มันอ่า เก็บใบไม่อยู่พูดง่ายๆนะครับ เก็บใบไม่อยู่ ใบไม่พอต้นนั่นแหละ เรายังต้องการใบชุดที่สองเนี่ย มีขนาดที่ใบใหญ่อยู่ มีขนาดที่ จำนวนเยอะอยู่เนี่ยเราก็อย่าเพิ่งฉีดสะสมอาหาร ทางใบ เราก็ฉีดแค่แคลเซียมโบรอนปกติธรรมดาในช่วงที่เป็นใบปีแดงนะครับก็ต้องรอก่อนรอให้ใบเนี่ยมันแบะออกมาก่อนนะครับมันกางออกมาเป็นใบเพสลาดก่อนนะครับก็คือ ครึ่งหนึ่งอะ ประมาณสัก ได้ใบออกมาสักครึ่งครึ่งหนึ่ง นะครับกางหมดแล้วยังเหลือยอดปีแดง เป็นใบ ฝักดาบอยู่เนี่ยยังไม่กางเนี่ย นะครับเฉลี่ยเฉลี่ยกันแล้วครึ่งต่อครึ่งเนี่ย เราค่อย ฉีดสะสมอาหารก็ได้ มันจะทำให้ใบของเราเนี่ยมีจำนวนที่เยอะขึ้นนะครับมันก็มีข้อเสียอีกถ้าเกิดเราไปฉีดสะสมอาหารช้าบางทีเราก็สะสมอาหารได้น้อยแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใบเราดีนะเราสามารถลงตั้งแต่หางปลาทูเลยได้นะครับมันก็แล้วแต่เทคนิคใครชอบไม่ชอบนะครับส่วนตัวผมเนี่ยที่สวนผมเนี่ยผมจะรอก่อนนะครับใบ ใบก็ยังดีอยู่นะครับแต่ผมจะรอก่อนเหตุผลที่รอเพราะว่ารอให้ใบเขากลางก่อนเนี่ย ค่อยฉีดสะสมอาหารค่อยบล็อกโครงสร้างใบเขา นะครับเหตุผลก็เพราะว่าปีนี้ฝนมันค่อนข้างที่จะยืดยาวนะครับกว่าเราจะเปิดตาดอกได้เรามีเวลา เรามีเวลาสะสมอาหารเยอะเลย เราก็รอให้ใบเขานี่กลางก่อนนะครับกลางเป็น เพสลาดก่อนสักครึ่งนึงก็ได้แล้วค่อยฉีดสะสมอาหารทางใบ นะครับ ใบมันก็จะได้จำนวนที่เยอะขึ้นนะทีเนี้ย ฉีดสะสมอาหารไปแล้วรอจนใบเป็นเพสลาดติดแก่นะครับ ก็กางหมดทุกใบแล้วรอแค่แก่ตัวเนี่ยเราค่อยลงสารก็ได้ มันประมาณนี้นะครับเทคเทคนิคในการฉีดสะสมอาหารกับลงสารนะครับหลังจากลงสารแล้วก็ สะสมอาหารต่อ นะครับสะสมอาหารก็ปุ๋ยเหมือนเดิมนะครับทางดินเราไม่ใส่แล้วนะครับทางดินเราใส่ครั้งเดียวนั่นแหละนะครับใบหนึ่งชุดผมก็ใส่ทางดินหนึ่งครั้งก็จะไม่ใส่อีกแล้วนะครับก็จะที่เหลือจะเป็นทางใบฉีดสะสมอาหารทางใบเอานะครับตัวสะสมอาหารเนี่ยมันก็จะ มีปุ๋ยห้ายี่ห้าสามสิบนะครับแคลเซียมโบรอนพวกนี้นะครับแล้วก็ธาตุรวมสามตัวนี้แหละนะครับที่เป็นปุ๋ยนะส่วนยาก็แล้วแต่อาการนะครับยาก็จะเป็นลายแดงนะครับพวกเพลี้ยจักจั่นพวกนี้ ก็ผสมได้หมดเลยนะทุกตัวผสมฉีดพร้อมกันเลยจะได้ไม่เสียเวลานะ ก็ฉีดเข้าไปสะสมอาหารห่างกันอีกสักสิบวันก็มาฉีดอีกครั้งหนึ่งสิบห้าวันก็มาฉีดอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าใบของเรามันจะแก่ตามดี ใบแก่เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องรอดูอากาศ ถ้าคิดว่าหนาวมันจะมาเราก็สอยแขนงแล้วก็มีการกวาดโคนเบาน้ำลง นะครับที่สวนจะไม่ถึงขั้นงดน้ำนะครับแต่แค่เบาเพราะว่าอยู่ที่โซนภาคอีสานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแล้ง แค่ตัดหญ้ากวาดโคน ลมหนาวก็แทกเข้ามานี่ แห้งแล้งจนไม่มีที่จะอยู่แล้วนะครับมันเป็นอย่างนี้แหละนะครับอากาศภาคอีสานเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ที่งดกักโศกอยู่นะครับสวนพักพวกนี่แหละนะครับกักโศกเอาดอกดอกมาเยอะมากนะครับ ดอกนี้มาเต็มต้นเลยแต่ว่า พอ เรากักนานๆไปใบเขาร่วงเยอะ นะครับใบเขาร่วงเยอะทีนี้เราได้ดอกมาแล้วเราค่อยมาให้น้ำใช่ไหมครับตามสเต็ปเลยได้ได้ได้ดอกมาแล้วก็ให้น้ำ พอให้น้ำเสร็จแล้วเนี่ยใบร่วงจากการกักดอกเนี่ย ใบชั้นในร่วงผุบผับเลยก็เกิดการแตกยอดใหม่ เกิดการแตกยอดใหม่ทำให้อาหารเนี่ยก็ ถูกโยกไปเลี้ยงยอดใหม่ดอกก็จะเกิดอาการแบบ ดอกร่วงบ้างเอ่ยดอกฝ่อบ้างเอ่ยนะครับก็มีหลายๆหลายๆหลายๆปัจจัยที่ทำให้เราไม่ได้ดอกหรือสูญเสียดอกครับนี่แหละ การทำทุเรียนมันเป็นอะไรที่เราต้องพยายามคิดวิเคราะห์ในแต่ละช่วงนะครับคือผมทำวิดีโอให้เนี่ยก็เป็นไกด์ พูดในมุมกว้างๆนะครับอาจจะถูกใจหลายคนหรืออาจจะไม่ถูกใจหลายคนนะครับอาจจะถูกกับบางพื้นที่อาจจะถูกกับบางสวนนะบางสวนก็อาจจะไม่ถูกเทคนิคในการทำเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับพยายามหาหลายๆเทคนิค แล้วก็มารวบรวม นะแล้วก็มาปรับใช้ที่สวนอย่างของผมเนี่ย ก็มาปรับใช้ที่สวนเหมือนกันนะครับอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของการให้น้ำนะครับการให้น้ำของสวนผมเนี่ย หนึ่งไม่ได้งดน้ำตอนเปิดตาดอกแค่เบาน้ำลงนะครับดอกก็ออกเสมอ แต่บางพื้นที่ ต้องกักน้ำ ดอกถึงจะมาเสมออย่างเงี้ยนะครับมันมันก็เลยเป็นบรรทัดฐานไม่ได้เพียงแต่เป็นแนวทาง เป็นแนวทางในการทำนะครับ แล้วก็เรื่องของการ แต่งใบ นะครับแต่งใบแต่งแขนงอย่างเงี้ย บางสวนบอกที่สวนผมไว้ใบเยอะ ใบทึบเดี๋ยวเป็นเชื้อราเดี๋ยวดอกออกน้อยเพราะว่าใบมันเยอะไม่ค่อยได้แสงอย่างนี้นะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงที่เราทำเปิดตาดอกจริงๆเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยมันจะมีหนึ่งอะ ลมหนาว หมอกและน้ำค้าง แล้วก็ สภาพอากาศ ลมมาตีใบ ฝั่งทางทิศเหนือใบก็หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในซีกนี้เนี่ย ใบเราก็หายไปแล้วนะครับถ้าเราเกิดเราไว้ใบน้อยเหลาเป็นหางม้าออกไปเนี่ย ก็เคยทำเหมือนกันนะครับเหลาเป็นหางม้าออกไปเนี่ยก็ โดนลมมาเนี่ยก็ใบก็หายไปเกือบหมดเลยนะครับก็เลยต้องไว้ใบเยอะๆเพื่อที่นี่แหละมีการสูญเสียในเรื่องของลมตีใบด้วยสภาพอากาศหนาวเวลา หนาวมาน้ำค้างมาอย่างเงี้ย ตอนที่เรา กักน้ำมาดอกหรือเบาน้ำมาดอกก็จะเกิดเรื่องของ sunburn sunburn ก็คือแดดเผาใบทางทิศตะวันตก ทางทิศตะวันตกเนี่ยโดนแดดเผาทางเหนือเนี่ยโดนลมหนาวตีเพราะว่าอีสานมันลมแรงนะครับลมแรงเวลาเวลาหนาวมา เนี่ยเราก็จะสูญเสียใบไปทั้งสองฝั่งเลย เหตุผลที่ผมทำไมไว้ใบเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเหลากิ่งออกไปเยอะๆนะครับ ก็นี่แหละเหตุผลก็คือจะเก็บจำนวนไว้ใบไว้เยอะๆนะครับ เพื่อเอาไปแลกกันนี่แหละ สภาพอากาศนะครับ สิ่งที่เรากำหนดไม่ได้นะ แล้วก็มีอีกนะครับ ในเรื่องของ แถวอีสานแถวสวนที่ผมอยู่เนี่ย มันล้อมรอบไปด้วยสวนยาง นะครับ ล้อมรอบไปด้วยสวนยางแล้วสวนที่ ออกยอด อยู่ตลอดนะครับ ไม้ที่ออกยอดอยู่ตลอดเนี่ยก็คือทุเรียนของผมนี่เองนะครับ ที่อยู่ท่ามกลางของสวนยางหลายๆสวน ไม่ว่าจะเป็นลายแดง ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างประดังประเดเข้ามานะครับ เพราะว่าสวนเรามันอยู่ท่ามกลางต้นไม้อื่นๆรอบข้างใบแก่หมดเลยนะครับ ใบแก่หมดเลย เพลี้ยนี่ก็ กระโดดเข้ามาที่สวนเรานะครับ มีความชุ่มชื้น มีการให้น้ำอยู่ตลอด ต้นไม้สมบูรณ์ มีการต้นไม้มีใบอ่อนอยู่ตลอดนะครับ มันก็เป็นดึงดูดไอ้พวกศัตรูนั้นเข้ามา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผมทำไมเก็บใบไว้เยอะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่อ่ะมันไม่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่สวนบางสวนเนี่ยไม่โดนลมเลย นะครับ อยู่ในหุบเขา ไม่โดนลม ไม่โดน มีปัญหาเรื่องของซันเบิร์น อย่างเงี้ย ไม่มีปัญหาเรื่องของศัตรูพืช เราก็อาจจะแต่งกิ่งน้อยๆ ไว้ใบ เอาไว้พอเลี้ยงลูกเลี้ยงต้น มันจะจัดการง่ายนะครับ เรื่องของโรคแมลงเชื้อลงเชื้อราก็จะน้อยตาม นะครับเนี่ยแหละการจัดการของสวนมันอยู่ที่สวนเรานะครับ ว่าเราจะจัดการยังไง ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ นี่ผมบอกเลยทำสวนไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่ความชอบของเรานะครับ บางสวนเนี่ย กิ่ง ตัดเป็นทรงกระบอกผมก็เคยเห็นมาแล้วนะ เป็นทรงกระบอกจริงๆนะตัดยอดบล็อกข้างๆเหมือนเป็นทรงสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะฮะเออก็น่ารักดีผมก็ไปเห็นมาก็น่ารักดีก็เป็นสวนที่แบบเหมือนเหมือนต้นเป็นเหลี่ยมๆนะฮะ แล้ว ใบก็จะเป็นกระจุกอยู่ที่ปลายยอดนะฮะกิ่งนี้ยืดออกมาอะสม สมมุติตัวผมเป็นต้นทุเรียนตรงนี้เป็นกิ่งออกมานะเขาก็จะเหลากิ่งนี้ออกหมดเลยนะครับเหลากิ่งแล้วก็จะมีกิ่งแยกออกตรงปลาย แล้วก็ตัดยอดออกแล้วก็มันจะเป็นพุ่มทีเนี้ยนะครับใบก็จะเป็นพุ่มอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ห้อยลูกนะฉีดยงฉีดยาก็ฉีดพุ่มข้างนอกเนี่ย ก็จัดการง่ายดีนะครับผมก็ใจผมก็อยากทำแบบนั้นนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าทำแบบนั้นแล้วเนี่ยเวลาลมตีมาเวลา แดดเผาอย่างเงี้ยกลัวใบผมจะไม่พอเลี้ยงลูกนะครับก็เลยต้องทำสไตล์แบบนี้นะครับซึ่ง ในอนาคตเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับมีการปรับเปลี่ยนยังไงณปัจจุบันนี้เราก็ต้องทำตามรุ่นพี่ไปก่อนนะครับทำตามอาจารย์ที่ทำก่อนนะครับ เราก็ต้องทำตามแบบนั้นเพราะว่าความรู้ในการทำทุเรียนเรายังน้อยอยู่เนาะเราจำเป็นจะต้องพึ่งพา รุ่นพี่นะครับอาจารย์หลายๆท่านที่ทำมาก่อนนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูนะครับในการเก็บข้อมูลในหลายสวนมาแล้วก็มาวิเคราะห์ มาจากการที่สวนแล้วก็เผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ใครมีปัญหาอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็เดี๋ยวทักไลน์ผมเข้ามานะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ